สบายดีป่ะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอนพอกับส่องน้องอรคือเก่าป่ะลุง
สวัสดีพี่น้อง เขาป่าหาเห็ดแล้วมัน
กับสบายดีพี่น้องใส่ลุยเขาลงหวยคือเก่าเขาป่าหาเฮ็ด
แต่เด็กๆเลยป่ะลุงเอ้ย
แม่นหาเฮ็ดก่อคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น บุกป่าไปเลยป่ะลุงตั้งแต่เด็กๆ
บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
โอ้โหสิพากันได้จักดอกมื้อนี้ พอกินหรือบ่ บุกป่าหาอะไรกินตั้งแต่ดึก
พ่อเฮ็ดปัวไปใช่ไหมพี่น้อง
เฮ็ดปวกยานมันบ่ออกอยู่ยานมันเบิดอีกแล้ว เอาวะ
เฮ็ดหน่อยแม่ของกระน้อยของห้อง
อ่า เขี่ยใบตองอีกแล้วปะโลงมื้อนี้
ตัวหน่อไม้คนนะ
จนสิคนบ่ อืมก็จะเขี่ยหาเฮ็ดนะ โอ้ขุดก้อนไม้น่ะจนหมุนเบิด ตั้งแต่เช้าๆเลยปะลงเลย โอ้น้ำหวย เอาแล้วยายหกมาเอาปลาแล้ว โอ้ได้ยินแต่เสียงยายหกอยู่ภาคผู้ ภาคหวยภาคผู้ปะลงเอ้ย เบิดแล้วแล้วนี่เฉพาะแล้ว โอ้ยายหกเนาะ ยายหกมาเอาปลาเฮาเบิดแล้วปะลงเอ้ย เฮ็ดน่ะ อืม แต่ว่าพอแล้วปะลุง นี่ ดอกปะงามเลย นี่ปะลุง เป็นตะแพง อือเสียงโดดหวย โอ้ยเฮาก็สิไล่ลงหวยเลยนี่ นี่ปะลุงปะลุง อือ เห็นสองดอก เป็นตะแพงปะลุงเอ้ย แม่ เขี่ยจนเฮ็ดปีนไปเลยปะลุงเอ้ย ออกมางามหนึ่งปะลุง
บ่ดึงออกราม
ตะมุตะมิ ดอกบัวใหญ่ปะลุงเอ้ยพอดีสดสามีพอดีหวานแซ่บ พออีกแล้วปะลุง งามจุบหายเลย
บอลเขาเขียวเถอะ
อืม จูมจูบุอยู่ปะลุงเอ้ย ดอกนี้ เล็บมาเลย ง่ายเอา อืมขอเห็ดปัวไก่น้อยเอาสิปะลุง ยมเอายมเอาไปเลย
ตัวเนี้ย เหมาะแบบดี
<laughs> มันดอกมันดอกมันน้อยนะ
บ้านมัน
เด็ดมือเด็ดไปเลย มันจุ่มบลาย
ไม่เป็นไร
เด้ตัวนี้เด้ นี่แม่นี่ตัวนี้แม่
อืม
อืมโอ้
อืม
ดอกงามๆเลย อืม อืม ละกำลังออก ยมเอายมเอาไปเลยไปลงเอ้ยจะได้บไดิถือมีดมานำไปลง ตีนใหญ่ๆเลย นี่นี่ แต่ได้แล้วออกเตอปะลุง <laughs> จนปกเฮ็ดก่อเขาไม่ได้ก่อเขาก็ได้บ่ได้บ่ได้ปะลุงเอ้ย
ยมเอายมเอา
เห็ดผึ่งปะลุง อืมตีนบักใหญ่ นี่
ก่อนเมื่อกี้
ดอกบักงามเลยปะลุง สองดอก
น้องอ้อนเอาก่อนแล้วมาบ่ทัน
นี่ <laughs> สามสิกวาดไปเลยปะลุงเอ้ย
ก่อน ขอเบิ่งก่อน
จัดไป
โอ้ยสงสัยมีช่องดอกมาแล้ว นั่น
<laughs> โอ้เบื่อจะเห็นดอกหนึ่งเป็นของง่ายปะลุงเอ้ย
โอ้
เลาะตั้งแต่ลุ่มพูขึ้นมาเด้นะ
เออเห็นดอกเลย
อืม <laughs> อืม
เพิ่นสิได้ดอกหนึ่งก็โอ้ย
โอ้ย
เหือจนย่อย ดอกหนึ่งแห้งเพชรเป็นลมเลยลมห่วยลง
อะไร
ลม
จนแนมบ่เห็นเนาะ
ลมเห็น ลมง่อยลง
บ่แบบว่า เป็นวินนะนะแบบว่าผู้นั้นเขี่ยผู้นี้เขี่ย
โอ้อะไร
เขี่ยลบไปลบมา หาได้สองดอกมันปะลุง
มันลบไม่ดอกมันน่ะ
ดอกใหญ่ เขาสิบ่ตกหวยบ่นี่
นี่กระจอกเนาะ
อืม จับขึ้นด้วยไหมไม่ อืมปะลุง
ทางข้างในได้เขียแล้ว
หลุมนะ
สามดอก
เดี๋ยวดอกมันลังอ่อนนี่มัน
อ๋อมี
เออสองบ่ได้สองสอง
แหม่ไม่
สองสองสอง
ก็มี
อะไร อืมอวยไปทางนี้พ่ออีกแล้วปะลุง
นี่จะดอกงามๆ
อืม
มันออกได้แต่สั่ง
อืมของเขา
เขาจะบ่ลงเขี่ยเนาะ
แม่
สองดอกไปเลยปะลุงเอ้ย อ่าเต็มกำหาดอกแล้วปะลุง
ว่าบันมือตาลงมาเขียนกูเห็นค่ะ มีแต่เท่านั้นแล้วก็จง
<laughs> ลงไปหาบ่เห็นซ้ำบ่
เออ
พออีกแล้วปะลุง
คนก็หาบ่ได้ไปเลย
นี่ ดอกบักงามๆไปเลย อือฮึจุบจุบุอยู่ อือฮึ พากันเคลียร์สนั่นตอนนี้นะปะลุงเอ้ย
เขียอย่างเดียว พี่น้องเอ้ย เอออย่าบอกเขียก็บ่ได้
ใบตองปกมาเนาะ เอาบ่ปะ พออีกแล้วปะลุง ดอกบาน อืม นี่ดอกบานมันปะลุงเลย
หมาลง
อืม
โอ้นี่แล้ว
เห็นป่ะแม่
เห็นสามสี่ดอก
ปะลุงปะลุง ปะลุง งามบ่ปะลุง งามบ่ งามบ่งามบ่ งามบ่ เก็บอย่างเดียวเฮา อืมเต็มมือแล้วปะลุง
ดำดำไปเอาหน่อย
เอาพอเฮ็ดอันนี้ปะลุง ดอกบักใหญ่ นี่ อันนี้ก็จะเอิ้นว่าเฮ็ดขี้ดังงัวปะลุงเอ้ย มันเป็นสื่อมันเด้อปะลุงเพราะว่าเขาจะเอาพาเอิ้นแนวนี้ นี่ โอ้ใจหกเนาะ ใจหกมาเอาป้าเฮาเบิดละปะลุงเอ้ย เฮ็ดน่ะ อืม แต่ว่าพอละปะลุง นี่ ดอกปะงามเลย นี่ปะลุง เป็นตะแพง อือเสียงโดดหวย โอ้ยเฮาก็สิไล่ลงหวยเลยนี่ นี่ปลาลูกปลาลอง เออ เห็นสองดอก เป็นตาแพงปลาลูกเอ้ย แม่ เขี่ยจนปีนปลาลูกเอ้ย สังเกต ดอกบักงามเลย เขี่ยจนมันปีน ได้ซองดอกปลาลูกเอ้ย ดอกบักงามเลยปลาลงแกงแสบหวานคักปลาลงเห็ดก่อ เห็ดแดง นี่ ดอกน้อยปลาลง นี่ ได้อีกแล้วปลาลงจุ่มน้อยมัน โอ้ความครัวบาดนี่ปลาลง <laughs> อ้าน้ำมานะ อืมถ่วมหัวปลาลุงไอ้สามนี่นะ บ่แม่นว่าตื้นๆได้ ถ่วมหัวยืนมือว่าซั่น ไต่ครัวสุดเสียว ห้วยเห็นก็ลอยน้ำบ่เป็นนี่ ต้นไม้ต้นหญ้าก็บ่ได้ยั่งปะลุงเอ้ย หญ้าลีแฟเอาเมื่อต้ม
แค่มาตก ไปกอก็หอบ้านนี่แหละ
เลาะไปนำกันเลยเลยปะลุง ปะลุง มาเพาะที่เด็ดอีกแล้ว ปะลุงมีแต่ดอกงามๆเลย หนึ่งดอก สอง ดอกที่สองอันนี้ปะลุง สองดอก อยู่นี่ สี่ดอกปะลุง แล้วก็ดอกนะดอกหนึ่งปะลุงนี่นะเห็นบ่ดำๆนะปะลุง สี่ดอก สี่ดอกไปเลยปะลุงบอนเดียว สังเกตปะลุง โอ้ย เก็บได้เทละดอก นี่ กันนี่เดี๋ยวนี้แตกปะลุงเลย เฮ็ดเฮากับปะลุง หอกแกง จะดอกงามๆไปเลย
พี่น้องสิชวนสิชวนน้องอรเปลี่ยนกระตา
เปลี่ยนกันตา อันนี้นะสองคนได้นี่นะ โอ้ยบ่ลื่นกัน
ฮะ
เจ้ายังว่าคนเดียวเฮา จังอยากซ้ำเฮาบ่สองคนโห
บ่
ดอกงามเนาะ
นี่
เบิ่งแหน่โห <laughs> มีแต่ดอกงามๆอืมสองดอกนะ
หนาๆเนาะ
อืมจีปน
ได้ครั้งแรก
จีปนไปเลย
จีป่นมันใส่น้ำละลายแล้ว
อืม ถ้าแม่ได้คนหักไม้อีผู้ พากันเมื่อแหละปะลุงบัดหิวข้าวแห้ง
โอ้ก็ผมสภาพผม
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เข้ามารับดูรับชมช่องน้องอรได้เด้อปะลุง
แม่ล่าเลยพี่น้องคลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องสบายดี
แม่น ทีมงานสายลุย
แม่เมื่อพี่น้องเมื่อ
ลุยป่าปะลุง
เมื่อแล้วบานผมก็หยงเพราะผม